Oh, mm -hmm. yeah. Huh. Yeah. Right. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. โยอาออกเอาออกรูลูกเราไม่ได้กินทังเกียร์นได้เพียได้ไหมเพียกินได้ไหมไ้ยกินได้ไหมกินได้เหรออนี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยที่เมาสเหรออยากกินแกเแล้วก่อนี Uh mm hmm. เดี๋ยวไปต,ตัดเค้สิลูก